สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผม power bank นะครับผมตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ เนี่ยฮะ อ่ากล่องนะครับผมหลังจากแกะกล่องแล้วจะมีนะครับกล่องพลาสติก นะครับผม ใส่มาแบบนี้นะครับกันกระแทก นะครับนี่ครับ เป็นกล่องโชว์เปลือยเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับมีจอ แอล ซี ดี นะครับผม อันนี้กล่องนะครับ ในกล่องก็จะมีสายมาให้ด้วยนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับผมมีสองสีนะครับผมเป็นสีเหลืองกับสีดำ นะครับนี่ครับ นะฮะตัวนี้นะครับผมความจุ นะครับ power bank นะครับ ความจุนะครับอยู่ที่ สามหมื่น มิลลิแอมป์ นะครับผม กำลังไฟนะครับผม ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับจ่ายไฟสูงสุดนะครับ หกสิบหก วัตต์ นะครับ นะฮะมีหน้าจอ แอล ซี ดี ด้วย นะครับผม อ่าเนี่ยฮะวัดนะครับขนาดฝ่ามือหนึ่ง นะครับผมตัวนี้จุเยอะอยู่นะครับสามารถชาร์จพร้อมกันได้นะครับผม สี่เครื่อง ชาร์จพร้อมกันได้สามเครื่องนะครับผม มีพอร์ต ยู เอส บี สองตัวนะครับผมสำหรับชาร์จ นะครับแล้วก็ Type C นะครับผม ชาร์จไฟด้วย Type C นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาชาร์จไฟจะเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะมีบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อนะครับจาก Lazada นะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจ นะครับสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลย นะครับผมมีทั้งหมดสองสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมเวลาชาร์จกับตัวเครื่องนะครับ นี่ฮะ เสียบ นี่นะครับ โทรศัพท์ นะครับ มาดูกันนะครับ เวลาชาร์จแบตนะครับจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ครับผมสามหมื่นนะครับผมมิลลิแอมนะครับเก็บไฟได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับชาร์จได้ นะครับผม สี่ถึงห้า ครั้งนะครับสำหรับหนึ่งเครื่องนะครับหรือชาร์จพร้อมกันสามเครื่องนะครับผมโทรศัพท์สองเครื่องแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องก็ได้ นะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้สามเครื่องพร้อมกันเลยนะครับผม ครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปคลิกนะครับผมดูรายละเอียดหรือสั่งซื้อได้นะครับตัวนี้ซื้อจาก Lazada เลย นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับผมลงไปให้นะครับผมข้างใต้ นะครับยังไงวันนี้ก็ขอจบนะครับผมการรีวิวนะครับผม power bank ตัวนี้ นะครับไว้เท่านี้นะครับไว้คราวหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าจะมารีวิวสินค้าตัวไหนต่อ นะครับผม ครับขอบคุณมากครับผม